สวัสดีค่ะ ใครที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ วันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกคุณเรื่องอะไรคะ ในวันอาทิตย์ที่หนึ่งนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกคุณว่าอะไรคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยชี้แนะแนวทางผู้ร่วมเดินทางด้วยเถิด ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยชี้แนะแนวทางผู้ร่วมเดินทางด้วยเถิด ว่าวันอาทิตย์ที่หนึ่งนี้คุณจะพบเจอกับสิ่งใดนะคะ ขอพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ห้าใบนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกคุณอะไรคะวันนี้ วันอาทิตย์ที่หนึ่งนี้ ใบแรกเลยนะคะ King of Cups ความรู้สึกนะคะ เป็นความรู้สึกที่ดี วันนี้อารมณ์คุณจะดีนะคะ นิ่งหรืออีกในหนึ่งคุณอาจจะได้ไปท่องเที่ยว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวกับแม่น้ำ พระแม่คงคา หรือเป็นสิ่ง หรือคุณอาจจะได้รู้สึกอารมณ์ดี ได้ไปท่องเที่ยวใกล้น้ำนะคะ อืม อารมณ์ของคุณ คุณสามารถควบคุมอารมณ์ได้ คุณเป็นคนใจดีนะคะ ใจดีมีเมตตา ว้าว การเงิน หนึ่งเหรียญเลยค่ะ หนึ่งเหรียญใหญ่เลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าวันนี้คุณจะมีโชคลาภเกี่ยวกับการเงินนะคะ ว้าว Eight of Pentacles Page of Pentacles นะคะ เป็นการเริ่มต้นทางทางการเงินที่ดีมากค่ะ ว้าว โอ้ ราชินีเหรียญอีก วันนี้การเงินคุณเข้ามาเต็มๆเลยค่ะ โอ้ แม่หมอตื่นเต้นมากเลย ว้าว คุณไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ท่านจะให้โชคให้ลาภคุณนะคะ อืม ไพ่เจ็ดไม้เท้า อุปสรรคของคุณที่พบเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะคอยปกป้อง วันนี้ถึงแม้มีอุปสรรคอะไรมา คุณจะผ่านพ้นปัญหาไปได้นะคะ เพราะท่านบอกว่าท่านอยู่กับคุณเสมอนะคะ ว้าว Temperance นะคะ วันนี้คุณลองปรับเปลี่ยนปรับสมดุลปรับความรู้สึกหรือเรียนรู้ที่จะอยู่ให้แบบราบรื่นอย่างนี้ค่ะในชีวิตให้เข้าใจชีวิตมากขึ้นนะคะ ลองปรับดูนะคะ จะเป็นเรื่องการเงินคุณก็ลองปรับเปลี่ยนให้มัน balance กับค่าใช้จ่ายต่างๆนี่นะคะ การเงินของคุณจะดีขึ้นนะคะ ในวันนี้มีโชคมีลาภเกี่ยวกันกับการเงินด้วยนะคะ ใครผ่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีค่ะ